Thai living Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการแบ่งปันวิธีการแกะสลักใบไม้ในแบบที่ หนึ่ง นั่นก็คือการแกะสลักใบเฟิร์นค่ะ ก่อนที่จะไปชมวิธีการแกะสลักนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เราจะใช้ zucchini นะคะ หรือว่าบวบฝรั่งในการแกะสลักใบเฟิร์นค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง และ สอง นะคะ ตัด zucchini ให้เป็นแผ่นบางหนา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร กว้าง สอง นิ้ว ยาว สามถึงสี่ นิ้ว กรีดให้เป็นรูปใบนะคะ Fern leaf Step one and two. Cut chili zucchini into pieces thick about zero point five centimeter, wide two inches, long three to four inches, and then slice deeply into leaves. ขั้นตอนที่ สาม เกลาลบเหลี่ยมขอบของใบให้เรียบร้อยนะคะ Step three. Trim carefully around the edge of each leaf. ขั้นตอนที่ สี่ และ ห้า กรีดเส้นกลางใบสองเส้นขนานกัน และให้ปลายเส้นชนกัน กดมีดลึกพอประมาณเซาะเนื้อใต้เส้นกลางใบออกทั้งสองข้าง Step four and five. Slice enough deeply for parallel lines and then erode the remaining flesh under parallel lines out. ขั้นตอนที่ หก นะคะ กรีดและหมุนปลายมีดทำเป็นลายจนสุดใบค่ะ Step six. Erode zigzag by turning a carving knife at the edge of each leaf.
ขั้นตอนที่ เจ็ด ขั้นตอนสุดท้าย ทำเหมือนกันทั้งสองข้างจนแล้วเสร็จค่ะ Step seven. Make after step six both of two sides. เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ การแกะสลักใบเฟิร์นจาก zucchini หรือบวบฝรั่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ And then finish fern leaf. Thank you for watching my video clip. See you again next time. Bye bye.